แนวข้อสอบวิชาพฤติกรรมมนุษย์ปลายภาคเนาะแบ่งเป็นข้อเขียน3ข้อกาอีก30ข้อนะครับมีเวลาสอบ45นาทีนะครับถ้าดูตามตารางเราจะสอบวันพุธ คาบสุดท้ายนะครับ ทีนี้มาดูข้อเขียน3ข้อข้อละ5คะแนน ถ้าไม่เขียน1ข้อ5คะแนนคือหายเพราะฉะนั้น อย่าปล่อยว่างนะครับเขียนให้ครบทุกข้อนะข้อแรกก็คือ มาจากกลางภาคเลยก็คือแนวคิดที่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมมีความหมายว่าอย่างไรอธิบาย แล้วก็ยกตัวอย่างการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ว่า ทำไมมนุษย์ต้องเป็นสัตว์สังคม นะครับก็ยกตัวอย่างมาเพราะฉะนั้นในคำถามนี้มันจะมี3คำตอบที่เธอต้องตอบก็คือ1มนุษย์เป็นสัตว์สังคมมีความหมายว่าอย่างไร1และ2ก็คือยกตัวอย่าง การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ3ก็คืออธิบายหน่อยนึงนะ ทีนี้ข้อที่2ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับสถาบัน พร้อมบอกบทบาท หน้าที่ของสถาบันทางสังคมนั้น มา1สถาบันแล้วก็บอกว่าขัดเกลาอย่างไง เช่นเธอยกตัวอย่างสถาบันการศึกษา ก็บอกว่าบทบาทหน้าที่ของสถาบันการศึกษาคือมีหน้าที่อบรมสั่งสอนการขัดเกลาก็คืออบรมสั่งสอน นักเรียนอะไรก็ว่าไปขัดเกลามันคือการที่ อาจจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ได้นะทางตรงก็ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวกับ การศึกษานะครับส่วนทางอ้อมก็เป็นสื่อสารมวลชนเช่นการรับอิทธิพลนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นการขัดเกลาการขัดเกลาก็คือการที่รับ อิทธิพลจากสถาบันนั้นมาแล้วก็นำมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นอธิบาย1ก็คือยกตัวอย่างสถาบันข้อ2นะ บอกหน้าที่ แล้วก็บอกว่าสถาบันนั้นขัดเกลาอย่างไรแค่นั้น3คำตอบนะครับ ข้อ3เลือกปัญหาสิ่งแวดล้อมในไทยมา1ปัญหา นะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมเหมือนหน่วยนี้เราจะสอนไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรหรอกเธอเรียนมาเยอะแล้วนะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมในไทยมา1ปัญหา แล้ววิเคราะห์สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรผลกระทบเป็นอย่างไรแล้วก็แนวทางแก้ไขเช่นฝุ่น PM 2.5 เกิดจากอะไรผลกระทบทำให้เกิดอะไรขึ้นและแก้ไขอย่างไรเอาในมุมมองของเราเลย นะครับฝุ่น PM อะไรอีกน้ำท่วมภัยพิบัติอะไรเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมเยอะแยะ ลองไปหาดูอันนี้คือข้อเขียน3ข้อ เพราะนั้น ห้ามทิ้งข้อเขียนนะครับ ยังไงก็ได้อย่าว่าง อย่าปล่อยว่างนะ3ข้อนะครับ ต่อมามาดูข้อกาข้อกาจะ30ข้อนะครับจะบอกรวมๆนะอย่างแรกมนุษย์ ในยุคแรกใช้เครื่องมือเพื่อ อะไรนะครับ พัฒนาการทางวัฒนธรรมของมนุษย์เริ่มต้นยังไงนะครับ ประเภทของสิ่งแวดล้อมมีสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง คำว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนี่ยใครเป็นคนให้ความหมาย ไปจำชื่อมามีอยู่นะ มันจะมีชื่ออยู่นะครับ ลักษณะของสังคมเป็นอย่างไรสมัยนั้นนะครับ ลักษณะสำคัญของมนุษย์ข้อใดที่ต่างจากสัตว์ นะ คอเคซอยชาติพันธุ์คอเคซอยมีลักษณะเด่นอะไรนะไปดูนะคอเคซอยนะครับมีมองโกลอยด้วย มองโกลอยลักษณะเด่นคืออะไร นะครับ แนวคิดมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเป็นของใครนะ ชื่อคนที่ให้แนวคิดเนี้ย นะครับ สถาบันทางศาสนาขัดเกลาอย่างไร เนี่ยจริงๆเธอเอา ถ้า ข้อเขียนนะเรื่องสถาบันคิดอะไรไม่ออกเปิดกลับไปดูข้อกาด้วยนะครับเผื่อมีให้เขียน นะ สถาบันแรกสุด สถาบันแรกสุดหรือสถาบันพื้นฐานสถาบันอะไรนะครับองค์กรที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการเนี่ยผลิตคนหรือสร้างคนเนี่ย องค์กรอะไรนะครับ แล้วก็บรรทัดฐานของสังคมหมายถึงอะไร ต่อไปจะมาในเนื้อหาหน่วยที่2ที่3นะครับก็คือ ความหมายของพฤติกรรมมนุษย์ สิ่งเร้าภายนอกที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยสิ่งเร้าภายนอกเนี่ยอยู่ในวัยไหนช่วงวัยไหนมากที่สุด ที่เป็นสิ่งเร้าภายนอกนะไม่ได้สิ่งเร้าภายในนะสิ่งเร้าภายนอกคืออะไรคือการ ซึมซับข้างนอกเนี่ยแล้วเอามาเป็นแรงกระตุ้นให้กับตัวเองเนี่ยอยู่ในช่วงวัยไหนมากที่สุดนะครับ บรรทัดฐานของสังคมคืออะไร ความแตกต่างระหว่างมนุษย์นะครับแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะอันไหนชัดเจนสุดประมาณนั้นนะครับบุคลิกภาพแบบ introvert เป็นอย่างไร นะครับ ลูกคนสุดท้องจะมีลักษณะอย่างไรอันนี้พูดไปแล้วเนาะ โทสะจริตโทสะจริตมีลักษณะอย่างไรนะครับ กลุ่มทางสังคมแบบปฐมภูมิ กลุ่มทางสังคมแบบปฐมภูมินะครับมีอะไรบ้าง สถานภาพ คืออะไรนะครับแล้วก็ องค์ประกอบของการจัดระเบียบทางสังคมมีอะไรบ้าง การขัดเกลาทางสังคมในวัยรุ่นส่วนใหญ่แล้วอิทธิพลมาจากใคร นะครับวัยรุ่นส่วนใหญ่จะ ได้รับการขัดเกลาทางสังคมแบบทางอ้อมเนี่ยจากใครนะครับ ทางอ้อมหรือทางตรงน่าจะ ทางตรงนะครับ วัยรุ่น นะครับ ความหมายของสิ่งแวดล้อมคืออะไร แล้วก็อาจจะมีให้วิเคราะห์สถานการณ์2สถานการณ์ว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้านไหนนะครับ เกี่ยวข้องกับการอะไร เนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ข้อสอบ เพราะฉะนั้นข้อสอบน่าจะ 45 นาทีน่าจะพอเนาะ30 นาทีก็เสร็จแล้วมั้ง